No, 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 no.
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลากันด้วยคันไม้ไผ่นะครับผม แบบดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตกปลาด้วยคันไม้ไผ่อะ ปลามันจะกินดีหรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้ว EP ที่ 3 แล้วนะครับ กับการตกปลานะครับผม ซึ่งการตกปลาด้วยไม้ไผ่มันก็จะมันไปอีกแบบนะครับ วันนี้น้ำเยอะดีนะครับ ตกปลาแบบนี้มันต้องใช้ระบบสัมผัสนะครับผม ก็คือมันไม่มีลูกลอยนะครับ ถ้าปลากัดเราก็จะรู้สึกที่มือของเรานะครับผม ใบไม้มันพัดสายมันก็อีกแบบนึงนะครับ ปลากินมันก็อีกแบบนึงนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่า ปลามันจะกินหรือเปล่า ติดแล้ว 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 นี่ไง โอ้ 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 นี่นะครับ ติดแล้วหนึ่งตัว ได้มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัว ดู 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 ไม่ติดนะครับ เอาใหม่ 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 ปลากินอยู่ ปลากินอยู่ ไม่ติด ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ กัดแล้ว กัดแล้ว เมื่อกี้เจอปลาดุกมา อ๋อ ปลาดุกมาออกมาเมื่อกี้